ห้างสำเนียเพิ่นไข่ก็หลายเติบได้
นั่น
ไข่อยู่บ่
ไข่อยู่เด้นั่น
โอ้
โอ้
พี่น้องมึงแน่พูด
อัดแน่นด้วยไข่มดแดงจ้า
นี่ละหน่อยแหนนในเพิ่นว่า
โอ้ยมีแต่ไข่นางมึงเนี่ย
จังสีนี่แม่เนาะ
เขาทาอยู่จ้าเขาทาอยู่ เสียอย่างเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่ทักทายน้องย่ำเศร้าๆพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดนนำล่ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพ้อกับคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่6เมษายนปีพ.ศ. 2568เนาะจ้า
ก็พอพี่พอน้องในรูปแบบเลาะตามชายป่าชายเขาเด้อพี่น้องเสาร์นี้ หลังจากเมื่อวานนี่หากุดจีนู่นเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้มาเลาะชายป่าชายเขา หาจกหาหลวงมดแดงนะเนาะ
แม่นอยู่จ้าไปด่วนนกกันแล้วสิได้สิหมานบ่จ้า
พอหั่งสูงก็แย่ละพี่น้อง พอหั่งต่ำก็จกเอา
มื้อนี้เอาไม้สาวมานำ
เอาไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้สิหมานบ่ไม้บ่เคยมาสำดอกไม้นี่ก็ได้
แม่นจ้าลองมาเบิ่งจ้า
มาทดลองเบิ่ง ไปลุ้นความหมานน้ำกันพี่น้อง
จ้า
ที่เป็นบรรยากาศผืนป่าหนาแล้ง แล้งคักเด้อพี่น้องปีนี้ ของไหนเพิ่นเป็นหินใบไม้แถบบ่อยากปงเนาะยายเกด
แม่น
พุ่นหั่งมดแดงยายเกด หั่งแห้งเพิ่นต้องมีหั่งสดเด้นั่นเห็นบ่
มีเห็นอยู่
ต้องลงไปพุ่นเนาะ
จ้า
ไปรอลุ้นน้ำกันพี่น้อง ต้นไม้คือบ่ปงใบมีหั่งมดแดงบ่เนาะบัด พี่น้องต้นไม้แทบบ่มีใบ หั่งก็สิเป็นหั่งต่ำแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ลำหวยเอา
รอตามลำหวยเอาพากันรอมาเจอหั่งแหลกพี่น้องมานี่สองหั่งเนาะ
สองหั่งจ้ะ
สองหั่งพี่น้องหั่งบางใหญ่พุ่นแต่เพิ่นอยู่กีดแน่ พุ่นพี่น้องละหั่งหนึ่งที่เป็นแดงๆที่อีกหั่งหนึ่งพี่ ไข่บ่
ไข่บ่
บ่ทันโหบ่ทันเห็น
ไข่ไข่
ไข่แม่นบ่
ว่ามันไข่ อู้ไข่
ไข่บ่
ไข่หมาน
อู้ไข่อีหลีไข่ไข่
หมานหมานแล้วจ้ะ
ตามใช่เขาขอดีว่าแต่พอหั่งเพิ่นไข่โหลดพี่น้องพุ่น
แต่ว่าคือคนแย่ไปหลอบๆหนึ่งเนาะ
มีร่องรอยคนแย่บ่
แม่นพอเพิ่นบ่ดกแห้ง
นี่โตที่คนบ่ทันแย่นะ
เออเออตัวทัดกันไป
หั่งทัดมา
เพิ่นไปเฮ็ดใหม่
แต่ว่าหั่งนี่เบิ่ง เพิ่นบ่ดกนี่แสดงว่าคนแย่แล้ว ถ้าคนบ่แย่ก็คือเป็นเป่งไปนะ
แม่นจ้ะ ซึ่งคนเป็นเป่งก็บ่หูเนาะ
เป็นเป่งบินนี้แล้ว คักบ่
โอ้ยมันอยู่สั่นเพิ่นยังมันออกจากกันนี่
ก็ที่แรกว่าแต่บ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยโอนโตนเลยพี่น้องสวิงยายเกตบาดนี้
นะลุกไปเอาตัวนั้นอีก
เพิ่นพันแตกยายเกต
ต้นแต่เนาะ
ทั้งเทิงนั่น
อ่ะก็
ลวงเอาตัวผุนเลยบ่
แม่นจ้ะ
เข้าได้บ่ล่ะ
คิดว่าได้อยู่
กรีดในเด้อพี่น้องต้องใส่ความสามารถ ความสามารถบดีสวิงกระขวม เอาเป็นตะลุ่นอยู่ห้างนี่
เออห้างนี้เป็นตะหลุนอยู่
ห้างนี่เป็นตะลุ่นอยู่ เอาตรงอยู่ตรงอยู่
พูนพูน
พูนพูนโอ้ยของแท้ห้างนี่พูน โอ้เป็นขาวๆเลยพี่น้องไม่จะใครนั่ง
โอ้มันจะไข่นั่งจน
หาหลุนความมันน้ำกันพี่น้อง พอดีตามใช่เขานี่คันพอห้างเป็นไข่โหลด
แม่น
เอาค่อยๆเด้อ เอาดีๆคิดว่าลายอยู่ห้างนี่ ตอนเอาลงก็ใส่เทคนิคเด้อพี่น้องมัน
เป็นเป๋งเนาะ
ดันไปหนาก่อน
เอาเบิดเป๋ง
น้ำพ่อเพิ่นเป็นคือบ่หลายเพิ่นเป็นเป้งแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นเป้งเนาะ
เป็นเป้งจ้ะ
แม่นอีหลีพี่น้องเพิ่นเป็นเป้งไอ้โตแก่แล้วเพิ่นก็บินหนี ก็เลยเป็นคือบ่หลาย โอ้ แต่หลายเติบอยู่ได้ไข่นางไอ้ตัวไข่นางนั่น
บ่น้อยโอ้โห
พูนทั้งไข่นางทั้งเป้งพี่น้อง
โอ้ เต็มพระถาดเลยจ้า
อุ้ย
โอ้
พ่อเพิ่นบ่อยากลงเพราะว่าเป่งเพิ่นหลาย
เดี๋ยวเอาเป่งมันเด้อ
มาบรรยากาศเช้านี่
ตกใครอยู่เนาะ
คืออยู่ได้แล้วเนาะ
พออยากให้ตกอยู่ตกขอกระสิตากหน้าฝนมัน
มันบ่ตากน้ำเด้อ <laughs> ทำลายอยู่ไข่ดกแม่มดแดงบ่ค่อยมีเนาะ
บ่จ้ะ
เพิ่นไข่ดกแล้วเพิ่นก็เป็นเป่งพี่น้อง แม่สิมีหน่อยถ้าเพิ่นไข่ใหม่ๆแม่หลายหลาย
แม่ร้ายตัวนั้น
อุ้ยหมานคักแฮง มีแต่ไข่นางพี่น้องเป็นถ้วยพุ่นเด้อนี่
คุณจ้ะ
ถ้วยใหญ่พุ่นละถ้วยก๋วยเตี๋ยวพุ่นละนี่ นะช็อตแหลกแหกมันถือว่าสุดยอดอยู่เครอบแหลกมันคืองามคักแต่ไข่มื้อนี้
โอ้ยงามผักยังเห็ดเปิ้นเวินอยู่จ้ะ
สุดยอดเลยเนาะยายเก๋บ่มีหมองตีเลย ตีแน่แต่เพิ่นกัดเท่านั้นล่ะ
<laughs>
มาพอหั่งตำๆพี่น้องมาเนี่ย ได้เกตจกเบิ่งเลย
เนาะ
เพิ่นว่าไข่อยู่
ใช่อยู่จ้า
อ่ะหลุนน้ำกันเบิ่งสิไข่หน่อยไข่หลาย
ปุ้ยใส่ล่ะ
คักอยู่บ่ พุ่นเพิ่นสิไปขอนอยู่ล่างพุ่น
นี่นี่นี่
นั่น
นั่นเห็นบ่ นี่
ไข่กำลังเริ่มนำ
เริ่มน้ำจ้ะ
เริ่มใหม่ ตรงแล้วก็มีเนาะ
แม่น เนาะ
ดีจังหนึ่งว่าแต่พอหั่งครับมีไข่หลุดเนาะ
ปล่อยขึ้น จ้า
ยังเจอรังไข่บ่
แม่นเตรียมการแสดงมันจ้ะ อุ้ย
ใส่
เต็มเลย
ปาดเป็นปุ่มเลย มันคือคักแถบานี่ ถ้าเป็นไข่ได้หลายได้นี่ยายเกด
ไปแง่เบิ่งไข่อยู่เด้
แย่เบิ่งเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝุ่นมักหลายห้างหนึ่งพี่น้อง เด็ดลงเอาเนาะ
แม่นจ้ะ เด็ดเดา
เพราะว่าแย่บ่ได้พี่น้อง
แง่บ่ได้บ่กันแนวนี้
เด็ดลงมาเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ รุ่นพวกพี่น้องไข่บ่
ไงบ้านแห้งบ่ค่อยมีเลย
เป็นไข่ปนเนาะ
ปนจ้ะ
เป็นไข่ปนนั่น ใหญ่มีหน่อยมี
นี่เห็นบ่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่ นั่น โอ้ยเพิ่นไข่ใหญ่เพิ่นของบ้านโตงจ้ะนั่นนั่น
เออไข่บ้านตรงแห้ง
พูน อู้หลายสันแห้งพูนพูน
อู้ทำเป็นตรงเนาะ
อุ้ยเต็มพระถาด
เต็มถาดได้เลยพี่น้องเลย โอ้
ตัวนี้ นั่นตัวนี้ประตง
นั่น
มึงในจ้ะ
มาเป็นปนๆคือคนวน
เนาะ
นั่นเป็นไข่ปน
นั่น โอ้ยเขาทาอยู่จังสิก็ได้พูน
เอา นะ
พูน
อายุมีไข่ใหญ่นำอยู่
โอ้เนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่หน่อยสมกันจ้ะ
โอ้ยมีสิทธิ์ได้จับเอื้องได้ยายเกดมื้อนี้
อุ้ยมาในตอนจ้าจับอึ่งเก็บเห็ดถึงแล้ว
คือกลัวทุกรอบอยู่รอบนี้ เพิ่นเมิดมาผิดปกติแฮงพี่น้องเอาไปขัดแยกเอา ไข่หน่อยๆต้มเสร็จปลาคอ
แกงใส่ขี้เหล็กกระแซ่
หน่อยห้างเดียว คุณ
เดี๋ยวก็ไข่กับขุมได้ละ
เป็นตะไคร่ได้ละเนาะ
เนียนอุ้ยหนักอยู่หนักอยู่
นั่น ทางสำเนียเพิ่นไข่ก็หลายเติบได้
นั่น
ไข่อยู่บ่
ไข่อยู่เด้นั่น โอ
โอ้นะ พี่น้องมึงแน่พูด
้ อัดแน่นด้วยไข่มดแดงจ้า
นี่ละหน่อยแหนนในเพิ่นว่า
โอ้มีแต่ไข่นางมึงเนี่ย
เฮ้ย จังสีในแม่เนาะ
เขาทาอยู่จ้าเขาทาอยู่ เสียอย่างเดียวมีห้างเดียวคุณ
น้อย หน่อยกับปตีดอกถ้าไข่แบบนี้
แมน ต้องหันนะหลายๆห้างเนาะ
เพิ่นกำลังเริ่ม ว่ามันกำลังเริ่มเขาเจ้าเอาไปแล้ว เพิ่นก็เลยไข่ใหม่นะ
แมนจ้ะ
ไข่ใหญ่เขาเจ้าเอาไปเปิด
ได้เป็นก่อยอยู่จ้ะ
หน่อยคุณภาพอีหลีตัวนี้ฝ่าวใดฝ่าวมันพอได้กลับไปพักมาแรงจับเอืองเฮา
ลงวีวีเลยเนาะ
บรรยากาศคือแห้งพี่น้องมึงแน่พุ่นจะสมหั่งเพิ่นล้าพุ่น
<laughs> สมห้างใหม่ๆสองใบติดกัน
ใบใหม่สองใบได้สำเนียงก็สุดยอดแล้วได้นี่ได้เป็นก่อยหั่งบางหันบ่มีหั่งนี่มีเนาะ
พูน พูน
พูนพูน พูน
สมหน่อยอยู่เนาะ
สมหั่งเพิ่นละ
โอ้โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้ คันอยู่ต่ำเด็ดเอาแล้วนี่
แม่
เพราะว่าหั่งจังสิเพิ่นสิแย่ยากพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องต้นมักไฟป่าเบิ่งเนี่ยดกคักแห้งพุ่น อุ้ยต้นใดก็ได้ เป็นย่อยๆเลยพี่น้องพุ่น เสียงไผทางนั้น
ให้กินน้ำไม่ได้พี่น้อง บ่าวค้อนก็พอบอม
โอ้ประกันเห็นหยังเนาะทีมนั้นเนาะ
<laughs> ขึ้นมักยางสุก
บ่าวค้อน พ่อบอมพากันกินไอ้ขึ้นมักยางสุกบาดนี่ กินเพื่อในเด้อ ห้างหน่อยๆจะเกตว่าใครอยู่ว่าซะ
ไทยอยู่จ้า
ห้างหนึ่งจังได้สิได้ต้น กล้องตัดคือเก่าบ่
กล้องตัดเอา
มาเมืองสิดึงไว้
เดี๋ยวเจอ
ตัดได้บ่ยาย
เดี๋ยวค่อยจ้องเอง
ห้างเทิงมันสิแตกใส่นั่น
ได้
นั่น ตัดยากเนาะบาดนี้
มึงเนี่ย
อุ้ยดกแห้งพี่น้อง
ตรงขนาด
ใช่เขาไม้ที่บ่เคยไปพี่น้องคิดว่าสิหมานบ่แม่นหมานอยู่ห้างหนึ่งเนาะ
แม่นแต่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
นี่สิมาหมาน รอให้รอสวนบาดนี้เบิ่งเนี่ย
ตั้งเป้ง
อุ้ยไข่งามแห้งน้อยยายเกด
งามเนาะ
เอาแป้งใส่ก่อนพี่น้อง แต่นำบ่ได้เพิ่นแล่นเร็วแห้ง
โอ้ยแล่นลอยเลยจ้ะ
150พุ่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่
อุ้ยพุ่น
เบิ่งเนี่ยพุ่น
โอ้
อุ้ย
เพิ่นบ่มักให้แย่นะเพิ่นมักให้จก
เพิ่นมักให้จกเนาะ
เออ คือจังหมาน
<laughs>
โอ้
เบิ่งเนี่ยพี่ พี่ สั่นก่อนพี่น้องเอ้ยมันขึ้นแขน
จกนี่เป็นตาสะออนอยู่พี่น้อง เห็นไข่เพิ่นชัดเจนพูน
พูน
แต่ว่าคนจกนี่เอาการแห้ง พูน
โอ้ย
แวะรอสวนแต่เช้าคือสิหมานแหละเนาะป่านนี้กลับบ้านแล้วบ่จักป่านนี้
ก็อยากไปเบิ่งนี่ล่ะ
ไปพอหายของใจบ่ได้ไปจักเทื่อพี่น้องไม้นั่นปีนี้ ปรากฏว่าต้นไม้ต้นไรเพิ่นบ่ค่อยปลงใบเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยหั่งบ่ค่อยมีปานใดถ้ามีหั่งเพิ่นก็ไข่อยู่พี่น้องไม้ที่ไป
จับเก่งก่อน
ฮะ ที่มาหมานรอสวนนี่ละบัดห้างใหญ่ปานใดถ้าห้างเพิ่นไข่เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
ห้างน้อยๆก็หมานได้พี่น้องถ้าเพิ่นไข่ ฮะตืมกัน
โอ้ยอากาศ
รอบนี้ล่ะสิได้กินต้มเบิงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคันรอบนี้บ่ตกกะเศร้าคล้องนะฝน
ถ้ารอบนี้บ่ตกบ่มีย่ำตกดอกปีนี้ เอาแห้งได้ต้นเคยหมานบ่ได้มาโดน
ข้างในอยู่
ห้างใหญ่บ่
แม่นปุ้ยหยัง
บุ้ยไข่นั่นแหล้ว
ใครบ่
อุ้ยไข่ดกแห้งพูน
โอ้ย
เอาแสงสิบ่ปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นครึม
อากาศร้อนเนาะ
เทิงครึมเทิงเอาตอนนี้ พูนพูนอุ้ย
โอ้ ย โอ้เขาทายอยู่ทั่วล่ะ พูดโอ
พูนอุ้้ย
เดี๋ยวเขาคอยมาที
ค่อยๆแยกเก็ด เอาสิได้มานแล้วล่ะบัดนี้
โอ้ยเขาแต่เสาอย่าไข่เนาะ พูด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 
พูนบุ้ย คักแน่แห้งพี่น้องห้างนี่อุ้ย
โอ้
บ่ได้มาเป็นเดือนเนาะ
เดือนหนึ่งแล้วจ้ะ
มาตอนนั้นเพิ่นไข่หน่อยพี่น้องไข่บ่ทันเต็มทีไข่อยู่รอบอุ้ย
ก็เลยบ่แย่เอา โอ้ย
อุ้ย
ประเทศของสารเลย
ดีแห้งรอบนั้นเฮาบ่ได้แย่เอาเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะกันทางเบิ่งเพิ่นเป็นไข่บ่ทันตรงพี่น้องก็เลยปล่อยเลย
เดี๋ยวขึ้นไม้ก่อนเด้อ
เป็นเดือนกว่าสิได้ลบมาอีก
เอาตัวปลายก่อนเนาะ
อุ้ย เครื่องสวิงอยู่ดอก
เครื่อง
อุ้ย
เด็ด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 ทางเดียวนี่เครื่องสวิงจ้า
ห้างเดียวนี่คุ้มค่าเลยเจ๊เก๋เลย
โอ้ย หันมานี่จะเสาในเบื่อแล้ว <laughs> โอ้ยดีแล้วเดี๋ยวพ่อได้ย่างเมื่อย
เมื่อแล้ว เออยายเกดเพิ่นอยากไปเอาวิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่า
แต่วิวอีหลีเนาะ
ได้แต่วิวแหละ มดแดงกับหมานอยู่สองห้างพี่น้อง ห้างที่ไข่ดก
พูนพูนพูนเพิ่นหลายสั่นแห้งพ่อใหญ่โอ้ยสีนั่งเด็ด
ๆอุ้ย อยู่เงาพุ่นเนาะ
แมน มันบางงาอย่าง
ฮะ
แต่พอบางงาอย่างบุ้ยพ่อใหญ่เลย
คักแห้งเนาะ
คัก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 
แต่ว่ากล่องอาจสิบ่เห็นพี่น้องเพิ่นบัง
พี่มาทางน้ำข่อยพี่
พูนพูนอุ้ย
พูดพูดพูด
พูน
พูดอุ้ย
ไข่คักไข่แน่ห้างนี่ พูน รุ่นเมืองพี่น้องสิหลายปานใดในสวิง
โอ้ยกระเด็ดละเดาะ แต่สิไล่ลงคืออัน เขาเอากระกำกระสารวานใส่ป่านนี่
ว่ามันลงสีเนาะ
แม่น
เอาค่อยๆถอยค่อยๆถอย ปุ่นโตนเลยพี่น้องปุ่น
อุ
เอารุ่นนับกั้นบัดนี้
ย
เด็ดแท้แน่นอนไม่สาวโกงเลย
สีเดียวเด้อแปลงอีกก่อน
เด็ดบ่เด็ดเบิ่งตอนยายเกดเท่พี่น้องบัดนี้
โอ้ยบ่ได้แปลงพ่อ ผักบ่ผักพี่น้อง
มึงแน่พี่น้อง อวยสวยอยู่มีแต่ไข่นางพูน
พูน พูน เด็ดบ่เด็ดบ่
มึงแน่ตาสะอ่อนแห้ง
พูน พูน อุ้ยเต็มพระถาดจ้า
เต็มถาดเลยบาดนี้ ขับรถผ่านไปบักไกลจังลบมาพี่น้องเอ้ย คันแวนนี่เมื่อเสาร์ได้เมื่อแล้ว
นี่มัน <laughs> อุ้ย
ก็บ่คิดว่าสียั่งนี่ล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
คิดว่าเขาเจ้าแย่เพราะว่ามันโดนแน่งพี่น้องบ่ได้มาเป็นเดือน พูน บ่ทันมีเป่งเนาะ
โบกำลังเริ่มจ้ะ
เห็นบ่หลายเนาะ
โบสองสามตัว พี่น้องมึงแน่
ไข่รอบใหม่ติล่ะยายเกด
เออรอบที่เฮามามันไข่หน่อยหลายเฮาเลยบ่เอานะ
แมน รอบแรกอีหลีเพิ่นเป็นเป่งไปเบิดแล้ว
นี่ ดีละพี่น้องห้างเดียวเด้อจ้า
เฮ้ย ห่างเดียวเกือบโลพี่น้อง
เป็น เกือบ6-7 ขีดอยู่เด้นี่
แมน
เอาละไตออกแม่ต่างขาอีกเด้อ
นี่เด้อ FC พี่น้อง ที่ว่าโดนแป้งแล้วเพิ่นจังสันจังสี่กะเบิ่ง ถ้า FC ที่เคยติดตามคนส่องป่าประจำกับสีหูไม้ที่คนส่องป่ากับวกกับมาแย่นี่
แย่ตลอด
แย่ตลอดมันตลอด
ทุกปี
และก็หลายปีแล้วบ่แม่นปีนี้ปีเดียวเนาะ
โอ้ยแต่ข่อยมาอยู่กับเจ้าพุ่นเนาะ
หลายปีแล้วเด้อพี่น้องไม้แต่ละไม้ที่รอแย่นี่ ถ้าเพิ่นเป็นคือว่านั่นก็คือสิบ่ได้แย่โดนปานนี้ดอกเนาะ
แม่นจ้า
นี่เบิ่งแน่ ไข่ของเพิ่นนี่
มันที่เราเพลน กลับมามืออื่นมามีได้นี่
ปล่อย แมนเพิ่นก็ขึ้นไปสร้างห้างใหม่เบิด บ่ได้เป็นหยังพี่น้อง แป้งที่ใส่ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแป้งที่เฮ็ดขนมนี่ล่ะพี่น้อง แป้งคนกินได้นี่พี่น้องถ้าว่าใส่แป้งเพิ่นเป็นจังสันจังสี่ก็เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นห้างเต็มต้นอยู่พุ่น แต่ว่าเพิ่นเป็นห้างใหญ่บ่หลายเพิ่นสิเป็นห้างน้อยๆพี่น้องปีนี้นั่น ห้างน้อยๆนี่เต็มอยู่พุ่น เพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้องพากันว่าไปซื่อๆดอก
มันมีปลา
ที่สำคัญคือปลาเพิ่นบ่ถูกทำลาย และก็บ่มีสารเคมี ถ้าบริเวณใดใส่สารเคมีหลายๆตัวนั้น เพิ่นหายไปเองพี่น้อง อุ้ยผุนห้างหนึ่งยายเกต
หางใหญ่ปะ
พูนห้างบางใหญ่พูน พัดตัวนั้นแล้วค่อยเอาไหม
ห้างเดียว
ห้างเดียว
สุดยอดบ่
เต็มถาดเลยพูน พอจังสีจักหาห้างเมื่อได้เลยนี่
เฮ้ยหาห้างบ่มีแนวใส่แล้วพอใหญ่เอ้ยขนาดห้างเดียวยัง <laughs> กายเครื่อง
ที่ละพี่น้องความหมานแต่ละหมู่กลัวสิตามหากันพอ ลังมือก็พอเร็วได้ความหมานเนาะ
แม่นจ้ะ
ลังมือก็ไปจนว่ากลับมาจังหมานพี่น้องมึงแน่พูน อุ้ยเด็ดแห้ง ตัวนี้ใน ระหว่างยายเกดพัดขัดแยกผมแย่ถาพี่น้องนี่บ่ได้ถ่ายทำเป็นห้างหน่อยๆมึงแน่ไข่พุ่น
เนี่ย ห้างเดียวในโผดโพดแท้
ป่านนี้ห้างบ่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่
มันกีดมันถ่ายทำยากเนาะ
ถ้าเป็นถ้วยของหวานนั่นเต็มได้นี่
เต็มจ้า
เหลือพุ่นละพี่น้อง ถือต้นเป็นไข่ FC ผู้เพิ่นว่าจังสันจังสี่อยากให้มาอยู่น้ำอยู่เดียวนี่ <laughs> สิพาแย่เบิ่งคักๆหวานเป็นหยังบ่ เว้าตามประสบการณ์เด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าตามที่แย่มากก็หลายปีแล้ว ก็ตามไม้เดิมๆนี่ละต้นเดิมๆที่เคยได้เคยหมานก็มีคือเก่า ขอสำคัญอย่าให้มีสารเคมี
โอ้เป็นห่าง
ห่างบ่
ห่างฮะ
ห่างหน่อยๆลายเองเนาะ
มันห่างหน่อยแห้ง
ถ้ามันเพิ่นอยู่ต่ำๆนี่อุ้ยคือที่
ในการจก
ตัดเอาได้เบิดสู่ห้างนี่ เต็มได้ของพี่น้องไว้ลายแห้งห่างฮะ มีบ่ยายเกต
มีอยู่จ้ะห่างบ่หลายห่างหน่อย
สมหั่งเพิ่นละ ย่างเตะขาเจ้าของแหละเนาะ
แดดหลาย
ห้างหน่อยๆสองสามห้างพี่น้องมึงแน่พุ่น
นั่น
กายเครื่องของเนาะบัดนี้
ได้แล้ว
อ่ะพี่น้องไม้นี่ถ้า FC พี่น้องที่ติดตามคนส่องป่าประจำก็สิจำได้เด้อพี่น้องไม้นี่ นี่เป็นป่าผักกูดนี่ ประมาณเป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้องบ่ได้มา มาหลุนน้ำกันกลับมารอบนี้สิมีบ่
แล้ว
นั่น
พอกระตาหน่อย
ซ้ำกระตาหน่อยนี่บ่พี่น้องเฮ็ดหั่งคือเก่าพุ่น เอ้ยหั่งซ้ำกระตานี่
ใครบ่โอ้ใคร
อุ้ยไข่ยายเกดไข่ไข่ นี่ทิมไว้ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องบกกลับมาใหม่
นั่น
ไข่คือเก่าพุ่น
ไข่นางเลยจ้า
พุ่น
แต่ข่อยแง่วังหันห้างไร้ขนาดของบ่ไข่
ต้นเพิ่นบ่ไข่นี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ไข่
สิไข่ย่ำหาเห็ดก็บ่ได้แง่แล้วเนาะ
เพิ่นสิไข่พุ่นละ
<laughs>
ฝนเรียงๆพุ่น ยามนั้นก็บ่ได้แย่กันดอกพี่น้องเก็บเห็ด พี่น้องต้นหว้าพุ่นอีกสองหั่ง ฮะ FC พี่น้องสิจำได้อยู่ดอกพี่น้องไม้นี่ รอบก่อนก็แย่ต้นหว้ามารอบนี้มีอีกสองหั่งคือเก่าพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบาดนี้ กลับมารอบนี้มีสองหั่งเนาะ
จ้า
อุ้ยไข่พุ่น
พูนพูนพูนโอ้ยส่งลงเลย
พูน รอบก่อนยายเกดแย่บ่เอาบันไดเด้อเพิ่นไข่บ่เต็มทีรอบก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบนี้เต็มทีเลยพี่น้องพุ่น
พูนพูนโอ้ยห้างเพิ่นบ่ทันแตก พูน โอ้ยไข่นางนี่พ่อใหญ่
ไข่นางบ่
แม่น
ฮะหลุนน้ำกันตอนลงพุ่นล่ะพี่น้องพุ่นอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวเอาผีก่อน
แต่ไว้ในสวิงยายเกตโอนโตนแล้วห้างสองเนาะ
ห้างหนึ่งจ้ะไข่บ่จ้ะ
ห้างหนึ่งบ่ เป็นไข่อันนั้นไข่ฝาก
ไข่โค
บ่เอา อ่ะอาจจะเป็นต้นหว้าต้นเดิมแหละพี่น้องห้างเพิ่นอยู่ฝั่งนี้ ยายเกตเปลี่ยนมามุมนี่พี่น้องมานี่เป็นไดเด็ดบ่
เฮ็ดอยู่คือแม่บ่เห็น <laughs> ป่าแดดแท้
มันหย่อนแสงเนาะ
แม่น
เอาสายๆมาเพิ่นเริ่มแดดออกเด้อพี่น้องมานี่ แดดออกลม เอาลงมาแล้วมาลุ้นน้ำกันพี่น้องมานี่ เด็ดคือเก่าพูน
ไข่หน่อยก็แย่มาแตะผุนเล่น
พูน ไข่หน่อยมาแต่น้ำทางเนาะ
แม่น
อยู่นี่ไข่ใหญ่ล้วนๆพี่น้องยางงามเลยพูน ไม้นี่ป้าไปประมาณเกือบเดือนเนาะ
จ้า เอาอยู่ต่ำๆนี่เด้อ
ลบมามันคือเก่าพี่น้อง
เอาไว้ต่ำๆ
เพิ่นก็กลับไปคือเก่า
<laughs> เนี่ยอย่ากลับที่อยู่ต่ำๆนี่ขอยสิมาจกนี่
เพิ่นสิอยู่ตามทำเลเพิ่นเคยอยู่ล่ะพี่น้องมดแดงนี่ ทำเลใดบ่มีนี่กะปีใดก็บ่มีคือเก่า
บ่จ้ะกลับหม่องใดบ่ไข่นี่ก็บ่ไข่
เพิ่นก็อยู่ตามทำเลเพิ่นคือกันหม่องเพิ่นเคยอยู่ อ๋อเครื่องถาดคือเก่า ปันพัดข้าวสารพี่น้องไอ้บ้านนี่ เบิ่งทีละพี่น้องสวยไหมบ้านนี่พูน
สวยคักบ่คักได้นั่งห่มเท่เลย <laughs> บ
เด็ดูอีกคือเก่าพี่น้อง กายเครื่องของแล้วบ้านนี่
สิเต็มแล้ว
เกือบเต็มแล้วเนาะ FC พี่น้องที่เคยติดตามกสิจำได้พี่น้องไม้นี่
จ้า
ประมาณเดือน อาจสิบ่ถึงเดือนพี่น้อง หมกกลับมาใหม่ก็มีไข่คือเก่าห้างใหญ่แห้งห้างนี่ เป็นตะดกบ่
จัก สิบ่ดกบ่พุ่น โอ้ ว่าแล้วคันอยู่จังสิ
ค่อยๆค่อยๆ มันอยู่งาเดียวๆพี่น้อง ห้างว่ามันกระตา
เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้เขาเจ้าเอาก่อนเนาะเลยบ่ดก ปูดปูด
มีอยู่ได้เพิ่นบ่ปล่อยไข่
มีอยู่
มีแต่ไข่นางเนาะ
แม่นจ้ะ ปูดเพิ่นบ่ปล่อยยังวะ
อากาศเอาเด้ อากาศเอาคือฝนที่ตกเนี่ยเพิ่นสิบ่ค่อยปล่อยไข่
ปูดเพิ่นเป็นกอดเลย กอดลุมอุ่มเลย ปูดอู้ยยังบักหลายปูด
เต็มอยู่เนาะ
เออ
ไม้นี่ก็มานคักอยู่ดอกพี่น้อง บ่เต็มก็เกือบเต็มอยู่ดอกของมาไม้นี่แต่เสาเมื่อแหละป่านนี้เนาะ เบิ่งแน่พูด ห้างเดียวได้พี่น้องพูด
ปูด
พูด
โอ
พูด้
ย
พูดเอ้ย
เด็ดกักเด็ดกัก
เด็ดอีกคือเก่าบาดนี้ มีแต่ไข่นางพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พูด กลัวที่เอาได้สู่กันหลายเติบบ่หัน
พ่อสูอยู่ได้แนวนี่
งามแห้ง
มึงที่เดิน
พูด ไข่ขอเต็มทีแล้วก็เป็นไข่นาง ไข่ขอเหลืองเหลืองสิเป็นนางเนาะ
จ้า
บ่ได้มาประมาณ บ่ทันถึงเดือนเนาะ
บอ
เกือบเดือนนี่ล่ะพี่น้อง วกกลับมาก็ยังมาหมานคือเก่าพุ่นมองได้เพิ่นเคยไข่นี่หมานประจำล่ะพี่น้องถ้าเขาเจ้าบ่แย่ก่อนเอาคัดแยกเรียบร้อยพี่น้องปื้ย
สุดยอดบ่
สุดยอดแห้ง
ห้างเดียวเนาะ
ตามหากันเจอคือเก่าล่ะพี่น้องความหมาน ยังสิบ่หมานเนาะโอ้โอ้โอ้
โอ้ โห เกือบ
เกือบเต็มพี่น้องเหลือนิดเดียวเบิ่งแน่
ยังอีกอยู่
พูด
เอาเต็มมันค่อยเมื่อเด้อมื้อนี้
เกือบเต็มพี่น้องเหลือนิดนึงเอามีสิทธิ์ลุ้นให้เต็มพี่น้องกันเอาให้เต็มของพี่น้อง
บ่เต็ม
แต่ว่าอากาศสุดยอดเลยเอ้านี่ก็สุดยอดแล้วล่ะนี่เกือบเต็มของ เบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับพี่น้อง เดินทางสองหมายเด้อพี่น้องเสานี่
มาโผล่แต่
หล่นถาดได้เนาะ
จ้า
สวดถาดเลยพี่น้องมึงแน่ เกือบ2 โลอยู่ดอกผลงาน ความหมานมื้อนี่
แม่นจ้ะ
พูน ส่วนมากก็สิเป็นไข่นางไข่ขอเริ่มสิเป็นนางแล้วพี่น้อง
ตัวจุ่มกลุ่มเลยจ้ะ ไม่อยากพากเลย
ไม้ใช่เขาหมานสองหั่งเนาะ
จ้า
นอกนั้นก็บ่ปานใดพี่น้องเพราะว่า ต้นไม้เพิ่นบ่มีใบ
แห้ง
ก็เลยกลับมาตามรอให้รอสวนพี่น้องยอดได้ยอดหมานกะอลังการคือเก่าพี่น้องพูน เอาหลังจากนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ สำหรับคลิปนี้เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมพี่น้องสำหรับเช้านี้ เอาความหมานฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องคอยลุ้นนำกันมื้ออื่นมื้ออื่นอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่ ก็คอยรอลุ้นรอติดตามว่าสิไปหาอยู่หากินจังไดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้โอ้ยสุดยอดคือเก่าพี่น้อง
เด็ดบ่จ้าเด็ดบ่
มาเด็ดรอให้รอสวนเนาะ
ได้แม่น
รอให้รอสวนอยู่สองหมายพี่น้อง หมายแรกได้ห้างหนึ่ง หมายที่สองนี่
เทสามเถื่อเนาะ
หลายห้างเนาะ
จ้า
สองสามห้างพี่น้องก็เป็นไม้เดิมที่เคยได้เคยหมานล่ะพี่น้องประมาณเดือนหนึ่งกระบกมาที่หนึ่ง ความใดความหมันกับหมันคือเก่า ส่วนที่ว่าแย่แล้วบอกกลับมาเบิ่งไม้เก่านั่นบ่แม่นพี่น้องเพราะว่าคนส่องป่ากับยายเกดนี่สิเดินตามไม้เดิมตลอดเนาะ
แม่นจะเป็นรอบเป็นรอบไปจ้ะ
กสิเว้นไว้ประมาณเดือนหนึ่งล่ะพี่น้องสลับซับเปลี่ยนไปไม้ใหม่ โดนกะบกกลับมาอีกไม้เก่าถ้าเขาเจ้าบ่แย่ก่อนนี่ก็หมันคือเก่าพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่พี่น้องมื้ออื่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ